เราเนี่ยเวลาที่เราปฏิบัติศาสนกิจ
ครับ
ถามว่าเราตามซาอุดีเหรอ
อืม
ในยุคที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประกาศศาสนาเนี่ยมีซาอุดีหรือยัง
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อืม
ราชอาณาจักรซาอุดีนะอัลมัมละกะอัลอาระเบียซาอุดี
อืมยังไม่กำเนิดเลย
ราชอาณาจักร
ครับ
คือประเทศที่มันมีระบบกษัตริย์
ครับ
เขาก็จะใช้คำว่าราชอาณาจักรประเทศที่มีประธานาธิบดีเขาก็จะใช้เรียกว่าสาธารณรัฐ
ครับ ครับ อืม
อย่างซาอุดีก็มีระบบกษัตริย์ก็เป็น อัลมัมละกะ
อืม
เป็นราชอาณาจักรอย่างบ้านเราก็เป็นมัมละกะ
ครับ
ก็เป็นราชอาณาจักร
ครับ
ใช่ไหม
อืมก็ต้องคือไป
คือเราไม่ได้ตาม
ซาอุดี
ซาอุดีถามว่าตอนที่นบีประกาศอิสลามน่ะมีราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียหรือยัง
อืม
ยังไม่มี
ยังไม่มีอืม
<laughs> ราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียเพิ่งเกิดมา
ครับ
ไม่นานนี่นะ
ครับ
ในยุคซอฮาบะห์ก็ยังไม่มีในยุคตาบีอีนก็ยังไม่มี
ครับ
ราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียเพิ่งเกิดมาไม่นาน
แต่เมืองมักกะเนี่ยมีแล้ว
แต่เมืองมักกะห์น่ะมีมาแล้ว
มีมาแล้ว
แต่ในยุคนบีมีมักกะห์ยัง
มีแล้ว
มีมะดีนะห์ยัง
มีแล้ว
มีแล้ว
ครับ
เพราะงั้นเวลาที่เราปฏิบัติ ตามคำสั่งของศาสนา
ครับ
ตามคำสอนของศาสนา
อืม
ไม่ว่ามักกะห์มะดีนะห์จะอยู่ใน การภายใต้การปกครองของใคร
อืมครับ เราก็ไม่ได้ว่าตาม
เราก็ปฏิบัติตามคำสอนของเราอ้าวเวลาละหมาดหันไปไหนอาจารย์รอชิดิน
ครับ ต้องหันไปทางกิบลัตสิอาจารย์
ที่ไหนอ่ะ
มันอยู่ที่มักกะอาจารย์
ที่ตั้งของมัสยิดฮารอมใช่ไหม
ครับ
ฟะวัลลิวัจฮะกะชัตรันมัสยิดิลฮารอมที่อัลลอฮ์สั่งเจ้าจงผินหน้าของเจ้าไปทางที่ตั้งของ
อืม มัสยิดฮารอม
มัสยิดฮารอมเพราะงั้น จะอยู่ภายใต้การปกครองของราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียหรือนะวันข้างหน้าราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียล่มสลาย
ครับ
แล้วแบ่งแว่นแคว้นการปกครองใหม่อะไรใหม่เราก็ยังต้องละหมาดหันไปทางนั้นแหละ
อืม ครับ
เวลาที่ไปทำฮัจญ์จะไปที่ไหนอ่ะ
อืมก็ต้องไปที่นั่นแหละครับ
เอาไม่ไปกัตบาละเหรอ
กัตบาลามันเป็นที่สร้างกันมากันเอง
ไม่รู้
มีกาบาปลอมด้วย
หรือยังไง
อืม
มันก็ต้องไปที่นั่นแหละ
ครับต้องไปที่เดียวเนี่ย
ไปที่นั่นแหละไม่ว่าจะอยู่ภายใต้การปกครองของใครอะไรยังไง
อืม
เพราะงั้นเราถือคำสั่งศาสนานะ
ครับ
ไม่ได้ตามซาอุดีหรือไม่ได้เปล่า
อืม แล้วเอาว่าศาสนามีสั่งไหมให้ตามมักกะเอามักกะมีแล้วเอา
เอาก็นี่ไงอย่างที่ยกตัวอย่างไปเนี่ย
ครับ
ให้อะไรที่ตั้งของมัสยิดฮารอมเวลาละหมาดหันหน้าไหน
อืมหันหน้าที่มัสยิดฮารอม
ก็หันหน้าไปทางนั้นแหละ
ครับ
เห็นไหม เอาหรือ